การเป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวง หนึ่ง เห็นอะไรก็แค่รู้ว่าเห็นแล้ว เห็นแล้วก็วาง อย่ายึดติดกับสิ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ทุกสิ่งจะเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรเหมือนครั้งแรกที่ได้เห็น สอง ได้อะไรมาครอบครองก็แค่รู้ว่า ตอนนี้สิ่งนี้อยู่กับเราที่นี่แล้ว ได้มาแล้วก็วาง เพราะทุกสิ่งจะอยู่กับเราเพียงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น อย่ายึดติดว่าเราจะเป็นเจ้าของสิ่งใด เพราะไม่มีอะไรเป็นเจ้าของอะไร ทุกสิ่งเวียนมาพบแล้วก็จาก เพื่อให้ได้พบสิ่งอื่นๆต่อไป สาม มีอารมณ์อะไรเกิดขึ้น ก็แค่รับรู้ว่ามันให้ความรู้สึกอย่างไร รับรู้แล้วก็วาง อย่ายึดติดว่าอารมณ์นี้จะดำรงอยู่กับเราตลอดไป เมื่อวางแล้วอารมณ์มันก็จะดับไปเอง แล้วเราจะได้เห็นความจริงที่อยู่เหนืออารมณ์ สี่ เมื่อมีความเชื่อใดเกิดขึ้น ก็อย่ายึดติดในความเชื่อนั้น ให้รู้แค่ว่ามีความรู้ความเชื่อแบบนี้ดำรงอยู่ รู้แล้วก็วาง เพราะไม่มีความเชื่อใดที่จริงที่สุด หรือไม่จริงที่สุด ทุกความเชื่อเป็นเพียงห้องเรียนหนึ่ง หากยึดติดอยู่เพียงห้องเรียนเดียว ก็จะถูกกักขังในห้องนั้น และจะไม่สามารถไปเจอห้องเรียนอื่นที่กว้างกว่าห้องเดิมได้ ห้า เมื่อมีความคิดใดๆเกิดขึ้น ก็อย่ายึดติดว่าความคิดนั้นเป็นของเรา และอย่ายึดติดว่าความคิดนั้นถูกต้องที่สุด เมื่อเห็นความคิดแล้วก็วาง เพราะเมื่อวางความคิด เราจะเห็นความคิด เราจะรู้ทันความไวของความคิดที่เกิดดับตลอดเวลา เมื่อรู้เท่าทันก็จะเปลี่ยนความคิดให้ไปเป็นในทางสร้างสรรค์ได้ ความคิดเชิงทำลายก็จะถดถอยไปเอง หก เมื่อเจอผู้รู้ หรือครูก็อย่ายึดติดในตัวบุคคล เจอแล้วก็วาง เพราะหากวันหนึ่งผู้รู้นั้นทำสิ่งที่ไม่ถูกใจเรา เราก็จะตัดสินว่าคำสอนผู้รู้ผู้นั้นไม่ดี แล้วเราจะไม่สามารถต่อยอดความรู้นั้นไปได้ไกลกว่าเดิม เจ็ด เมื่อมีตัวตนก็อย่ายึดติดในตัวตน เมื่อรู้ว่าตนเองเป็นแบบนี้ชอบแบบนี้ เป็นคนนี้ทำสิ่งนี้ เมื่อรู้แล้วก็วาง เพราะหากเราไม่ยึดติดในตัวเอง เราก็สามารถกลายเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นได้ เราจะกลายเป็นตัวตนที่สูงส่งที่สุดของตัวเอง สุดท้ายเราก็จะพบว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราคือการไม่มีตัวตน เมื่อเห็น เมื่อรู้ เมื่อเจอ เมื่อได้ เมื่อมีก็วางลง อย่ากำไว้ อย่าขังตัวเองไว้ อย่ายึดติด เมื่อเราวางเป็น เราจะได้เห็น จะได้รู้ จะได้เจอ จะได้มีในสิ่งที่เหนือความคาดหมาย และสิ่งนั้นจะไม่ทำให้เราต้องยึดติด หรือเป็นทาสกับอะไรอีกเลย เพราะนี่คือความปรารถนาของมนุษย์ นับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจุดจบ คือการเป็นอิสระจากพันธนาการทั้งปวง การบวชจิต ฉันบวชแล้ว ฉันบวชจิต ฉันบวชใจ ฉันบวชเอง การบวชของฉันนั้นช่างสบายจิต สบายใจ สบายกายและเป็นอิสระเหลือเกิน หนึ่ง ฉันบวช แต่ฉันไม่ได้สวมใส่เครื่องแบบ ฉันสวมใส่เสื้อผ้าได้ทุกแบบที่สะดวก ที่มีแล้ว ที่หาได้ง่าย ที่ไม่สร้างความลำบาก ไม่เป็นภาระทางสายตาต่อผู้อื่น และฉันยังมีความสุขกับการเปลี่ยนรูปแบบของเสื้อผ้า ไปตามกาลเทศะอีกด้วย ชุดบวชของฉันมีหลากหลายสีสัน หลากหลายรูปแบบไร้กรอบ และกฎเกณฑ์อย่างสิ้นเชิง ฉันโล่งสบาย เป็นอิสระที่ไม่ต้องถูกความเชื่อบังคับ ว่าต้องสวมใส่อย่างไร สิ่งนี้ทำให้ฉันไม่ถูกอัตตาของการแบ่งแยกเข้าครอบงำ ฉันเลยได้เห็นความสวยงามบนทุกๆผืนผ้า ฉันเลยได้เห็นว่าทุกๆผืนผ้าบนร่างกายผู้คนนั้นช่างสวยงามในแบบฉบับของตัวเอง สอง ฉันบวช แต่ฉันบริโภคอาหารได้ทุกอย่าง แต่ตามความเหมาะสมของร่างกายฉัน ฉันมีอิสระที่อยากบริโภคตอนไหน บริโภคอะไร กี่ครั้งฉันก็ทำได้ แต่ฉันจะเพิ่มสติเข้าไปในอาหารของฉันด้วยทุกครั้ง ฉันบริโภคพืชผักเพราะเห็นว่าเหมาะสมแก่ร่างกายมนุษย์นี้ ฉันบริโภคไม่มากไม่น้อยจนเกินไป เพราะฉันบริโภคเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อบริโภค ฉันบริโภคได้ทุกอย่าง แต่ไม่ใช่บริโภคด้วยเพราะกิเลสที่ยึดติดในรสชาติ ฉันบริโภคเนื้อสัตว์เป็นบางครั้ง เพราะฉันจะแผ่เมตตาให้พวกเขา ผ่านร่างกายฉัน ฉันบริโภคทุกอย่างเมื่อมีผู้มอบให้ ฉันจะสนองและรับความเมตตาของเขาไว้ โดยการนำเข้าไปในร่างกายของฉัน สาม ฉันบวชแต่ฉันไม่สวดมนต์ แต่ฉันกลับเต้นรำและร้องเพลง ทุกๆคำร้อง ทุกๆการเคลื่อนไหวของฉัน คือพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ทุกๆเพลงคือบทสวดมนต์ที่เต็มไปด้วยความรัก และมีความหมายที่ลึกซึ้ง เกินกว่าคำนั้นจะบอกได้หมด การร้องเพลงและการพูดของฉัน คือการสวดมนต์ คือการอวยพรและการสั่นสะเทือน พลังงานแห่งความรักและความเมตตา ที่จิตวิญญาณของฉันสื่อสารออกมา การเต้นรำของฉันคือการแสดงความเคารพต่อจักรวาล ฉันจะร่ายรำเปรียบดังดาราของจักรวาล สี่ ฉันบวช แต่ฉันอยู่ที่บ้านและอยู่ได้ทุกที่ ทุกที่คือวัดสำหรับฉัน แต่เป็นวัดที่ดูแตกต่างกัน ฉันไปได้ทุกที่ ฉันอยู่และนอนได้ทุกที่ ทั้งที่นอนอันอ่อนนุ่ม หรือแม้แต่ที่นอนบนผืนดิน ห้า ฉันบวช แต่ฉันไม่ได้ถือศีลหรือข้อปฏิบัติใดๆ ฉันอยู่นอกกรอบและกฎเกณฑ์ข้อบังคับที่ไม่จำเป็น ฉันมีอิสระในการเป็นคนดีในแบบของฉัน ฉันเป็นคนดีเพราะฉันพอใจที่จะเป็น ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ เพราะสิ่งดีที่ฉันทำนั้นทำให้ผู้อื่นมีความสุข เมื่อผู้อื่นมีความสุข ฉันจึงมีความสุขไปด้วย หก ฉันบวช แต่ฉันไม่มีผู้คนกราบไหว้ ฉันเห็นว่าทุกคนเท่าเทียมกัน ทุกคนคือสิ่งเดียวกัน ฉันกราบไหว้จิตวิญญาณฉันเอง เพราะความสูงส่งอยู่ในตัวฉัน และอยู่ในตัวคนอื่นๆด้วย เจ็ด ฉันบวช แต่ฉันมีวิถีชีวิต ดังเช่นคนทั่วไป ฉันสามารถทำสิ่งใดๆก็ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ฉันเล่นดนตรี ฉันร้องเพลง ฉันวาดรูป ฉันไปเที่ยว ฉันดูหนังฟังเพลง ฉันทำกิจกรรมต่างๆได้มากมาย อย่างมีความสุขและสนุกสนาน ฉันสามารถทำได้ทุกอย่าง แต่ฉันก็จะเลือกทำบางอย่าง บางอย่างที่ฉันเลือกทำนั้น จะเป็นสิ่งที่สะท้อนด้านที่ดีที่สุดของฉัน สิ่งนั้นจะก่อให้เกิดการสร้างสรรค์ สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม แปด ฉันบวช แต่ฉันไม่ละทางโลก ฉันกลับรักโลก รักผู้คนมากกว่าครั้งไหนๆ ฉันใกล้ชิดคลุกคลีกับผู้คน ฉันอยู่ได้กับทุกคน ฉันกอดได้กับทุกคน ฉันสัมผัสตัวได้กับทุกคน ฉันพูดคุยได้กับทุกคน ฉันรักทุกคนได้อย่างไร้ข้อจำกัด ฉันยินดีกับการมีเงิน ฉันรักเงินดังเช่นที่รักทุกสรรพสิ่ง เพราะเงินก็คือพลังงานสร้างสรรค์ชิ้นหนึ่งที่มีคุณค่า ฉันรักวัตถุข้าวของ แต่ฉันไม่ใช่ทาสของวัตถุใดๆ ฉันขอบคุณและสำนึกถึงคุณค่าของสิ่งต่างๆ ข้าวของเงินทอง วัตถุสถานที่ ผู้คน และฉันยินดีที่จะมี ยินดีที่จะรับสิ่งของและเงินทอง หากมีผู้มอบให้ ฉันรับไว้เพราะมันทำให้ผู้ให้อิ่มเอม สุขใจที่ได้ให้ และฉันจะส่งต่อไปให้กับคนอื่นๆที่ต้องการ ฉันมีข้าวของและเงินทองได้โดยไม่ตกเป็นทาสของสิ่งนั้น แต่ฉันจะใช้ทุกสิ่งที่มีให้เกิดคุณค่าอย่างสูงสุด เก้า ฉันบวชแต่ฉันไม่มีศาสนา ฉันคือศาสนาของฉันเอง ศาสนาของฉันมีกฎเพียงกฎเดียว นั่นก็คือกฎของความรัก เมื่อฉันบวชจิตฉันจึงได้รู้ว่า กรอบและข้อบังคับใดๆก็ไม่จำเป็นในการจะเป็น หากจิตสำนึกฉันได้เป็นสิ่งนั้นแล้ว ฉันบวชแล้ว ฉันบวชจิต ฉันบวชใจ ฉันบวชเอง บัดนี้ฉันคือพระ พระจิต การแยกองค์ประกอบของตัวตน การแยกองค์ประกอบของตัวตนจะช่วยในการพัฒนาภาพรวมและช่วยให้บรรลุวัตถุประสงค์ต่างๆ ที่เธอปรารถนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวตนของเธอประกอบด้วย จิตวิญญาณ สติ ปัญญา สัญชาตญาณ จิตสำนึก ความคิด อารมณ์ อัตตาและร่างกายหากเธอลองแยกองค์ประกอบของเธอออกเป็นส่วนๆ เธอจะพบว่าไม่มีอะไรเลยที่เป็นของของเธอ ไม่มีอะไรเลยที่เธอเป็นเจ้าของมันอย่างแท้จริง ยกเว้นก็แต่เพียงจิตวิญญาณ จิตวิญญาณเป็นสิ่งเดียวที่เป็นของเธอ เพราะจิตวิญญาณมีสถานะที่คงที่ เป็นอมตะไม่เสื่อมสลาย และอยู่ในระดับที่สูงส่งที่สุดของเธอ เท่าที่เธอจะเป็นได้แล้ว องค์ประกอบถัดลงมาจากจิตวิญญาณล้วนเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ มีขึ้นลง มีเกิดดับ ไม่คงทนถาวร สิ่งที่ไม่ใช่ของเธออย่างแท้จริง เรียกอีกอย่างได้ว่าของฝาก ของที่ฝากไว้เหล่านี้ไม่ใช่ของเธอ แต่เป็นของที่เธอปรารถนา อยากมีไว้ในครอบครอง เพื่อใช้การบรรลุวัตถุประสงค์บางอย่างเท่านั้น หากเธอไม่พัฒนาองค์ประกอบ หรือของฝากเหล่านี้ เธอจะไม่สามารถบรรลุวัตถุประสงค์ต่างๆได้ เมื่อการมีเครื่องมือที่ผุพังใช้การไม่ได้ เมื่อผุพังใช้การไม่ได้ ก็จะมีแต่พาเธอถดถอยลง ไม่ส่งเสริมต่อการกระทำใดๆ เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ ภาพรวมตัวตนของเธอก็จะตกต่ำลง ทำให้เธอมีความสุข ความเบิกบานได้ยาก และยังส่งผลต่ออนาคตที่เป็นผลผลิตของปัจจุบันอีกด้วย เมื่อเธอลองแยกองค์ประกอบเหล่านี้ออกมา มันจะง่ายต่อการควบคุมและพัฒนา หากเธอไม่คอยควบคุมและพัฒนาเครื่องมือของเธอ เธอจะกลายเป็นทาสของเครื่องมือที่ผุพัง จนเธอก็ผุพังตามเจ้านายที่ผุพังของเธอลงไปเรื่อยๆตามกาลเวลา แต่หากเธอแยกองค์ประกอบออกมาเป็นส่วนๆ และตระหนักไว้ว่าของเหล่านี้ไม่ใช่ของเธอ มันจะง่ายต่อการพิจารณาดูว่าเครื่องมือชิ้นไหนที่ผุพัง หรือไม่เคยได้รับการพัฒนาเลย เหมือนการนั่งมองสิ่งของที่วางไว้ตรงหน้า เธอจะเห็นข้อบกพร่องของเครื่องมือนั้นได้อย่างชัดเจน และจะตระหนักได้ว่าเครื่องมือเหล่านั้นเป็นของฝากไม่ใช่ของจริง ไม่ใช่ของที่จะยึดมั่นถือมั่นได้ แล้วเมื่อนั้นเธอจะกลายเป็นเจ้านายของเครื่องมือ เธอจะควบคุมและพัฒนามันได้เป็นอย่างดี และจะทำให้เธอสามารถใช้เครื่องมือของเธอได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสุดท้ายเครื่องมือเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยขับเคลื่อนให้เธอประสบความสำเร็จในทุกๆวัตถุประสงค์ที่เธอปรารถนาเอาไว้ได้ เมื่อเกิดวิกฤตทางสติ ปัญญา สัญชาตญาณ จิตสำนึก ความคิด อารมณ์ อัตตาและร่างกาย เธอจำเป็นต้องแยกเครื่องมือเหล่านี้ออกจากตัวตนของเธอให้ได้ วิธีการแยกก็เพียงแค่ การระลึกตระหนักรู้ให้ทัน ก่อนความเสื่อมของเครื่องมือจะครอบงำเธอว่า นี้ไม่ใช่ของเธอ จับมันมาวางตรงหน้าเธอและพิจารณาตามความเป็นจริง และเธอจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้แค่เพียงแสดงอาการของความเสื่อมถอยออกมา ให้เธอรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่เขาต้องการการบำรุงและการพัฒนา และถึงแม้ว่าเธอจะจับอาการความเสื่อมของเครื่องมือเหล่านี้ได้แล้ว และพบว่ามันได้แสดงอาการไม่พึงประสงค์ออกมามากมาย เช่น สติปัญญาน้อย ความคิดแง่ร้าย อารมณ์ฉุนเฉียว ความอิจฉาริษยา หรืออัตตาที่แรงก้าว เธอก็ไม่จำเป็นจะต้องเสียใจ หรือโทษตัวเองว่ายังดีไม่พอ ไม่ต้องกดดันหรือรังเกียจตัวเอง เพราะมันไม่ใช่ของเธอ มันจะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเอง แต่ถ้ามันไม่ได้รับการพัฒนา อาการมันจะแย่ลงไปอีกในครั้งต่อไปที่แสดงอาการ ความจริงแท้ของเธอนั้น ดีแล้วจากจิตวิญญาณ เธอเพียงกำลังกระทำการบางอย่าง ทำภารกิจบางอย่างที่เธอจำเป็น ต้องใช้เครื่องมือเหล่านี้ในการบรรลุวัตถุประสงค์นั้น และเมื่อใช้ไปบ่อยๆ อย่างไม่ได้รับการบำรุงและพัฒนา มันก็จะเสื่อมลงไปตามกาลเวลา ฉะนั้นแล้วเธอจำเป็นต้องหมั่นถอดหมั่นแยกชิ้นส่วนองค์ประกอบที่เป็นเครื่องมือของเธอออกมาบำรุงและพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ ทำเช่นนั้นแล้ว เธอจะกลายเป็นคนใหม่ที่สดใหม่ตลอดเวลา เธอจะสดชื่นจะเบิกบาน และจะมีสติที่สูงขึ้น มีปัญญาที่มากขึ้น มีสัญชาตญาณที่มีวิวัฒนาการสูงขึ้น มีจิตสำนึกสูงขึ้น มีความคิดที่งดงามและสร้างสรรค์มากขึ้น มีอารมณ์ที่ดีและเบิกบานมากขึ้น มีอัตตาฝ่ายสูงที่เป็นประโยชน์มากขึ้น และมีร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้น เครื่องมือทุกชิ้นของเธอจะสูงส่งขึ้นไปทุกๆวันที่ผ่านไป และเธอจะพบว่าเธอสามารถกลายเป็นคนดีพร้อมสมบูรณ์ได้ขนาดนี้เลยหรือ จนเธอต้องตกหลุมรักตัวเธอเอง